เพื่อนๆ สวัสดีจ้ะ นี่คือสมุดวัดตัวจ้ะ วันนี้จะมาทำแพทเทิร์นกางเกง แบบชิ้นหน้าชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะ มาจ้ะ มาดูวิธีวัดตัวกันก่อนจ้ะ หนึ่งเลยก็เอวจ้ะ หลวมหน่อยจ้ะ พอเคลื่อนสายวัดได้จ้ะเพื่อนๆ เอว 26 เพื่อนๆจับสายวัดลงมาตรงที่คอดที่สุดแล้วใช้สายวัดอีกเส้นหนึ่งวัดตัวไว้ หัวสายวัดอีกด้านหันไปด้านหลัง อีกด้านขึ้นมาด้านหน้า นี่จ้ะเพื่อนๆ 27 นิ้วจ้ะ เป้าจ้ะ รอบสะโพกบนหรือว่ารอบหน้าท้องนั่นแหละจ้ะ 33จ้ะเพื่อนๆ 33พอให้หมุนได้นะจ๊ะ 33จ้ะ รอบสะโพกใหญ่ หรือว่ารอบสะโพกล่างนั่นแหละจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เอาที่ใหญ่ที่สุดจ้ะ อ้อมมาด้านหลัง หมุนได้นะจ๊ะ 36จ้ะ ต้นขาจ้ะ 21จ้ะ ต้นขาวัดแบบนี้นะจ๊ะ รอบเข่า 14 รอบใบขา 11 14 11 แค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่คือวิธีการวัดตัวกางเกงจ้ะง่ายๆ เดี๋ยวเรามาติดตามการทำแพทเทิร์นกันเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆมาทำแพทเทิร์นกันจ้ะก่อนอื่นเพื่อนๆวัดจากริมกระดาษเข้าไปจ้ะ1 นิ้ว1ไม้บรรทัดจ้ะขีดตรง แล้วเพื่อนๆก็วัดจากริมกระดาษนี่จ้ะ วัดเข้ามา4 นิ้ว4 นิ้ว4 นิ้วจนไปถึงแล้วเพื่อนๆก็ เชื่อมเส้นจ้ะจะได้เป็นเส้นนี้ จะได้เป็นเส้นนี้จ้ะ ยาวไปถึงข้างล่างเลยจ้ะปลายขา จากนั้นเพื่อนๆก็นี่เลยจ้ะ เส้นนี้เส้นเอวเส้นนี้เส้นสะโพกบน จากเอวมาถึงสะโพกบนก็ จากเอวมาถึงสะโพกบนก็4 นิ้วจ้ะ นี่จ้ะ4 นิ้ว แล้วก็ตีแล้วก็มาวัดตรงนี้แล้วก็ตีเส้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้จ้ะ รอบเป้าจ้ะ ตัวเลขตรงนี้จะมีหารแล้วก็มีลบจ้ะ27 หาร 2เท่ากับ
13.5
13.5 ลบ
3
3เท่ากับ 10.5 เพื่อนๆจ๊ะตัวเลขนี้ เพื่อนๆพอจะหารกันได้อยู่แล้วจ้ะ27 หาร 2เท่ากับ15เท่ากับ 13.5 ลบ 3เท่ากับ 10.5 เพื่อนตั้งเลยจ้ะตั้งไม้บรรทัดเลยจ้ะ นี่จ้ะ 10.5 จ้ะ 10.5 จ้ะ แล้วเพื่อนๆก็เอาขึ้นมาอีกจ้ะ นิ้วครึ่งจ้ะ ตีอีกเส้นหนึ่งจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ ดูตรงนี้จ้ะ เพื่อนๆจ้ะนี่ขอบเอวจ้ะ เพื่อนๆวัดเข้ามาจากเส้นนี้นะจ๊ะเส้นที่ลงไปข้างล่างนะ2 นิ้วจ้ะ1.5 จ้ะ 1.5 2 นิ้ว ข้างล่างจ้ะเพื่อนๆ 1.5 จ้ะ 3 กระเบียดจ้ะ เข้ามาสองขีดจ้ะเพื่อนๆ ลงมาหนึ่งกระเบียดจ้ะ เพื่อนๆมาดูโค้งเป้ากันจ้ะ รอบเอวเท่าไหร่นะ26
26
รอบเอว26
หารสี่
หาร4ได้6หาร4ได้6 6.5
เออ 6.5
6.5บวก1มาจากเพื่อนๆ26หาร4
7.5
6.5บวกอีก1เป็น 7.5จ้ะเพื่อนๆ 7.5แบ่งครึ่งจ้ะ3นิ้ว3กระเบียด จากจุดนี้มาถึงริมกระดาษหาแนวตรงจ้ะ 5.5 จ้ะ 5.5 จ้ะ1นิ้วจ้ะ ปิดเกล็ดจ้ะเพื่อนๆ แต่งเส้นใหม่จ้ะ สะโพก36หาร4จ้ะเพื่อนๆ36หาร4เท่ากับ9จ้ะ วัดนี่เลยจ้ะ9มาถึงนี่ สะโพกเล็ก33หาร4 8.8 8 นิ้ว 1 กระเบียดจ้ะ ขีดเลยจ้ะ ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ เข้ามานิ้วครึ่งจ้ะ ตีเส้นอ่อนๆหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ลืมหาเส้นกลางจ้ะเพื่อนๆดูจ้ะ เพื่อนๆดูนี่นะ จากตรงกลางที่เราแบ่งครึ่งของเกล็ดนะจ๊ะ จุดกลางของเกล็ดจ้ะวัดออกมา 5.5 วัดเลยจ้ะเพื่อนๆ 5.5 เป็นแนว 5.5 อยู่ตรงนี้ ทำไมไม่ตรง มาดูที่ปลายขากันจ้ะ11หาร2 5.5จ้ะ เอา จากนี่มาถึงนี่4 นิ้วกับไม่ถึง4 นิ้วดีจ้ะ อ๋อ4 นิ้วหนึ่งกระเบียดจ้ะ4 นิ้วหนึ่งกระเบียดจ้ะ ขีดเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่งเส้นจ้ะ เห็นหน้าไหม ไม่เห็น เห็นปะ ลงไปครึ่งเซนจ้ะ ครึ่งกับประมาณครึ่งกระเบียดนะจ๊ะ วัดออกมาจ้ะเพื่อนๆวัดออกมา1 นิ้วจ้ะ ตีไปใส่เส้นนี้เลยจ้ะ ลงมาประมาณครึ่งกระเบียดจ้ะเพื่อนๆจาก ไม้บรรทัดนอนจากจุดนี้เลยจ้ะ3 นิ้วจ้ะ วัดเป้าหน้าก่อนจ้ะเพื่อนๆ โค้งจ้ะ มาถึงตรงนี้จ้ะ 11 นิ้วมาที่ตรงนี้เลยจ้ะ 27จ้ะ 6.5 บวก 1จ้ะ 7.5จ้ะ 3 นิ้ว 3 กระเบียด ตรงนี้เลยจ้ะ หาแนวตรง 5.5 นี่นะจ๊ะ โอ้ไม่ใช่ นี่ 4 1กระเบียดจ้ะ 4 1กระเบียด 1 นิ้วจ้ะ 1 นิ้ว ปิดเกตเลยจ้ะ แต่งเส้นใหม่ เพื่อนดูจ้ะ ตรงนี้ 9 นิ้ว ชิ้นหน้าก็ชิ้นหลังก็ขยับมาตรงนี้ 9 นิ้ว ข้างบนก็เหมือนกัน 8 นิ้ว 1กระเบียดก็ขยับมาที่ 8 นิ้ว 1กระเบียด รีบจ้ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป โหลดยากจ้ะ แต่งเส้นจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ สีเขียวจ้ะเพื่อนๆจะเป็นชิ้นหน้า สีส้มจะเป็นชิ้นหลังจ้ะ ถามว่าแล้วจะเอาออกมาได้ยังไง เพื่อนๆ กลิ้งสีเขียวชิ้นหน้าออกมาเลยจ้ะ ใช้คาร์บอนสอดเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งเฉพาะเส้นสีเขียวเป็นชิ้นหน้าออกมา พอได้ชิ้นหน้าออกมาก็ทุกเส้นเลยนะจ๊ะที่เป็นสีเขียว แม้กระทั่งเกล็ดแม้กระทั่งเส้นข้างเส้นอะไรเป็นสีเขียวก็คือชิ้นหน้า อย่าลืมกลิ้งตรงเส้นกลางด้วยนะจ๊ะ พอกลิ้งชิ้นหน้าออกมาเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ตัดชิ้นหลังได้เลยจ้ะ สีน้ำตาลจ้ะชิ้นหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้วันหลังจะทำเสื้อให้ดูจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ